มาครับมื้อนี้พามารื้อ ที ดี เก้าห้า ดี คือชุดเฟืองท้าย เฟืองท้าย ที ดี เก้าห้า ดี มีปัญหา ก็รื้อส่วนควบออกไปแล้วเนาะครับ เทิงล้อเทิงพู้นกองไอ้นี่รื้อหลายคัก อันนั้นห้าสามก็ประกอบแล้วครับ เตรียมรอส่งลูกค้า ที ดี เก้าห้า ดี เป็น New Holland เราก็สิมารื้อเบิ่งชุดเฟืองท้าย อ่า บ่ทันรู้ว่าเป็นหยังแหน่ อาจสิดอกจอกแตกรึจั่งใดก็บ่ทันรู้ครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีเสียงดังในห้อง มีเสียงดังในห้องเกียร์ เดี๋ยวเรามารื้อกันเบิ่งครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ารื้อแล้วสิถ่ายอีกเด้อครับผม สวัสดีครับ